International Business Communication บทที่ 1 ความหมายของการสื่อสารธุรกิจระหว่างประเทศ วัตถุประสงค์ในการเรียน 1. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายความหมายของการสื่อสารธุรกิจระหว่างประเทศ และการสื่อสารธุรกิจระหว่างประเทศ 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายองค์ประกอบของการสื่อสารได้ ความหมายและคำจำกัดความ การสื่อสารธุรกิจเป็นคำที่เกิดมาจากสองคำคือ การสื่อสารและธุรกิจ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 ได้ให้ความหมายของคำว่าการสื่อสารและธุรกิจดังนี้ ธุรกิจระหว่างประเทศ หมายถึง องค์กรหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอาชีพค้าขาย หรือกิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ใช่ราชการ แต่เป็นการประกอบกิจการเชิงพาณิชย์ และการบริการ หรือกิจกรรมอย่างอื่นที่เป็นการค้ารวมถึงกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าและบริการ มีการจำหน่าย ซื้อขายแลกเปลี่ยน และการกระจายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายกับประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง ความสำคัญของการสื่อสาร มนุษย์เราทุกคนมีแนวทางในการสื่อสาร โดยเฉพาะส่วนบุคคล เรามีความจำเป็นต้องการสื่อสารเพื่อจะได้รับความคิด ความรู้จากผู้อื่น และเป็นการแบ่งปันความรู้และความคิดให้กับผู้อื่น รูปแบบของการสื่อสารจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะค่ะ แบบที่ 1 ภาษาเป็นทางการ แบบที่ 2 ภาษาไม่เป็นทางการ ภาษาที่เป็นทางการนะคะ มีการใช้ถ้อยคำและคำพูดที่เป็นทางการ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในสำนักงาน ภาษาที่ใช้มักเจาะจงมีวัตถุประสงค์ถึงคนที่ต้องการสื่อสารในองค์กร หรือหน่วยงานภายนอกองค์กร อาทิเช่น การสื่อสารกับผู้จัดการ หัวหน้างาน การเขียนใบสั่งสินค้า การลงประกาศสมัครงาน ภาษาไม่เป็นทางการ มีการใช้ถ้อยคำและคำพูดที่ไม่เป็นทางการ มีถ้อยคำที่เป็นส่วนตัว เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในบ้าน ครอบครัว กับเพื่อนๆ เป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปการสื่อสารในองค์การแบ่งออกได้ 4 ลักษณะ 1. การสื่อสารจากบนลงล่าง หมายถึง การสื่อสารจากบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งสูง 2. การสื่อสารจากล่างขึ้นบน หมายถึง การสื่อสารจากบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่า ผ่านไปยังบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า 3. การสื่อสารในแนวนอน หมายถึง การสื่อสารระหว่างบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน และ 4. การสื่อสารในแนวไขว้ หมายถึง การสื่อสารกันระหว่างบุคลากรที่ทำงานคนละหน่วยงาน หรือในระหว่างหน่วยงานบุคลากรที่ติดต่อกันอาจอยู่ในตำแหน่งเท่ากัน หรืออยู่ในตำแหน่งต่างกัน นี่ก็คือองค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ ก็จะมี sender message media receiver feedback อุปสรรคของการสื่อสารจำแนกได้ 2 ชนิด 1. อุปสรรคทางจิตวิทยา อุปสรรคทางการสื่อสารที่เกิดจากอารมณ์ของแต่ละบุคคล จึงเกิดจากปฏิกิริยาในการตอบสนองสาร 2. อุปสรรคทางกายภาพ อุปสรรคด้านกายภาพเกิดจากผู้ส่งสารและผู้รับสาร ซึ่งเกิดจากปัญหาการที่ต้องติดต่อสื่อสารแบบเป็นทางการ ผู้รับสาร ผู้ส่งสารไม่มีความเป็นส่วนตัว หลักการของการสื่อสาร 1. ความสมบูรณ์ของสาร 2. ความกระชับรัดกุมของสาร 3. การพิจารณาของสาร 4. ความเป็นรูปธรรม 5. ความชัดเจนและความเข้าใจ 6. ความสุภาพ และ 7. ความถูกต้อง ทักษะของการสื่อสาร หมายถึง ความสามารถในการสื่อสารและตอบโต้สารได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ รวดเร็ว รวมถึงความชำนาญในการสื่อสาร ผู้ที่มีทักษะในการสื่อสารที่ดี จะมีความสามารถในการใช้รูปแบบในการสื่อสารได้อย่างดี เพื่อที่จะส่งสารไปให้ผู้รับสารได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ อันนำไปสู่ความสัมฤทธิ์ผลของวัตถุประสงค์ในการสื่อสาร สุดท้ายนะคะ วจนภาษา หมายถึง การสื่อสารด้วยคำพูด ถ้อยคำ รวมถึงการร้องเพลงด้วย ทักษะการสื่อสารด้วยวาจา สามารถทำได้หลายวิธี อาทิเช่น การพูด การฟัง การเขียน และการอ่านค่ะ อวัจนภาษา หมายถึง การสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นการสื่อสารด้วยภาษาท่าทาง อาทิเช่น ภาษามือ และการแสดงออก การสื่อสารด้วยตัวหนังสือ การส่งสายตา การสื่อสารด้วยภาษาร่างกาย วาดรูป และการออกแบบสถาปัตยกรรมค่ะ